สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Glepaget เผ็ดทุกเรื่องนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมค่ะ ซึ่งเป็นขนมที่อาจจะเรียกว่าเป็น superfood เลยก็ได้นะคะ เพราะมันคือถั่วเขียวต้มน้ำตาล แล้วก็ใส่ขิงด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะหลายๆคนก็กินแบบขิงต้มขิงชงกันเยอะใช่ไหมคะ เพราะว่าก็จะช่วยในเรื่องของภูมิต้านทานระดับหนึ่ง แล้วก็ช่วยในเรื่องของทางเดินหายใจ หลายๆคนก็จะไปทำกินกัน ซึ่งจริงแล้วเนี่ยต้มถั่วเขียวเนี่ยนะคะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะ วันนี้ก็เลยมาทำเมนูต้มถั่วเขียวกับขิง หรือว่าต้มถั่วเขียวน้ำขิงใส่น้ำตาลนั่นเองนะคะ แต่วันนี้เกิ้ลไม่ใช้น้ำตาลค่ะ เกิ้ลจะใช้หญ้าหวานเป็นตัวทำให้เกิดความหวานขึ้นค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว go
เราต้องมาเริ่มต้นจากการที่ต้องหั่นขิงก่อนนะคะ อันดับแรก การที่เอาเปลือกขิงออกเกิ้ลจะใช้วิธีการนำช้อนทานข้าวเนี่ยแหละค่ะ มาขูดๆออกนะคะ เพราะง่ายมาก แล้วก็สะดวกออกเร็ว รวมถึงมันไม่กินเนื้อของขิงเยอะด้วยค่ะ ขิงที่เกิ้ลใช้ก็เป็นขิงที่แก่หน่อยนะคะ เกิ้ลจะใส่ขิงค่อนข้างเยอะค่ะ เราก็ใช้วิธีขูดแบบนี้ตรงแง่งตรงซอกตรงมุมนะคะ พอขูดทุกอันแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ไปล้างทำความสะอาด จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอามาหั่นเป็นแว่นๆค่ะ พอมาช่วงหั่นขิงที่จะหั่นเป็นแว่นๆนะคะ ปกติเกิ้ลจะหั่นตามแนวเส้นของขิงค่ะ จะไม่ได้หั่นตามขวางนะคะ เพราะว่าหั่นง่ายดี เรามาพูดถึงขิงกันดีกว่านะคะ ขิงเนี่ยเป็นสมุนไพรนะคะ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆเลย อุดมไปด้วยพวกวิตามินแล้วก็แร่ธาตุที่สำคัญนะคะ อาทิเช่นพวกกลุ่มวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม มีวิตามิน ซี มีเบต้าแคโรทีนด้วย แล้วก็มีธาตุเหล็ก แล้วก็มีแคลเซียมด้วยนะคะ แถมยังมีบวกโปรตีน พวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรต พวกเส้นใยต่างๆเข้าไปในนั้นด้วยค่ะตอนที่เกิ้ลไปเรียนสารเสริมอาหารกับสมุนไพรนะคะ ขิงเนี่ยถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยทีเดียวนะคะ ถ้าใครที่ไม่ชอบทานขิง โอ้ เสียดายเลย แล้วก็ช่วยลดความอ้วน ช่วยลดระดับไขมันคอเลสเตอรอล โอ้ อันนี้ก็แบบมันมีงานวิจัยเนาะ ก็ลองดูนะคะถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ไม่ชอบกินขิง เราก็ใส่ปริมาณที่น้อยนิดนึงค่ะ น้ำที่ต้มไว้นะคะ พอเริ่มร้อนเกิ้ลก็นำขิงลงมาใส่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเกิ้ลก็จะปิดฝาเขาไว้ก่อนนะคะ ให้ขิงเขาได้ออกฤทธิ์สักนิดนึง เกิ้ลจะไปเข้าสู่ช่วงที่เอาถั่วเขียวค่ะ ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ล้างในน้ำดื่มเป็นน้ำสุดท้าย เราก็นำมาเทใส่กระชอนค่ะ เพื่อที่จะให้มันสะเด็ดน้ำ แล้วเดี๋ยวเราจะได้เตรียมเข้าหม้อนะคะ สำหรับบางคนอาจจะนำถั่วเขียวเนี่ยไปคั่วก่อนเพื่อให้เกิดความหอมนะคะ ปกติโดยทั่วไปนะคะ ถ้าเกิลไม่ได้ใช้หม้อตัวนี้นะคะ คงจะต้องเอาถั่วเขียวเนี่ยไปแช่น้ำไว้ก่อนประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อที่ให้เวลามาต้มเนี่ยมันก็จะเปื่อยไวยิ่งขึ้น แล้วก็ใช้ไฟระดับปานกลางนะคะ แล้วถึงนำถั่วเขียวที่แช่น้ำไว้เนี่ย ลงไปต้มค่ะ ถ้าเราไปแช่น้ำไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยก็คงใช้เวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นนะคะ ถั่วก็จะเริ่มโอเคแล้วค่ะ แต่สำหรับเวลาเกิ้ลใช้หม้อนี้ที่ไรนะคะ มันง่ายมากเลย สามารถใส่ทุกอย่างไปพร้อมกันหมด ทั้งถั่วเขียวที่ไม่จำเป็นต้องแช่น้ำ แล้วก็ผงของหญ้าหวานที่ใส่ไปได้เลย โดยปกติแล้วเวลาเราทำถั่วเขียวที่ใส่น้ำตาลเนี่ย เราไม่สามารถใส่ไปพร้อมกันได้ เพราะว่าเดี๋ยวถั่วเขียวมันจะรัดตัวใช่ไหมคะ แต่สำหรับหม้อเนี้ย หรือว่ากระทะอันเนี้ยค่ะ มันดีสุดๆเลย มันใส่ทุกอย่างไปพร้อมกันได้ แล้วก็เดี๋ยวปิดฝา พอปิดฝาเสร็จนะคะ รอให้เขาเดือด มันก็จะใช้ได้ แต่ในช่วงนี้เราก็จะมาปรุงด้วยเกลือชมพูนิดนึงนะคะ เกิ้ลจะค่อยๆใส่ จะไม่ค่อยได้ใส่เครื่องปรุงทีละเยอะๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาชิมรสชาติกันอีกทีนึง ถ้ารสชาติไม่ถูกใจต้องเพิ่มหวานหรือเพิ่มเค็ม เราก็ค่อยมาเพิ่มทีหลังเอาค่ะ แบบนี้ ปลอดภัยกว่าเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเกิ้ลนะคะ จะขอลองชิมรสชาตินิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างค่ะ จะได้ปรุงเพิ่มนะคะ ถ้ารสชาติหวานไป ก็จะได้รู้ค่ะว่าจะไปยังไงต่อดี แต่สำหรับเกิ้ลนะคะ เกิ้ลว่ารสชาติเนี้ย โอเคแล้ว ก็เลยเอาช้อนที่ใส่หญ้าหวานนะคะ มันมีหญ้าหวานอยู่ปลายช้อนก็เลยเอามา ใส่ที่เหลือลงไปนะคะ อีกนิดนึง สำหรับถั่วเขียวนะคะ อุดมไปด้วยธาตุเหล็ก สารโพลีฟีนอล แล้วก็แคโรทีนค่ะ ถั่วเขียวปริมาณ หนึ่งร้อย กรัมเนี่ยมีโปรตีนถึง ยี่สิบสี่ กรัมนะคะ แล้วก็มีเส้นใยอาหารเนี่ยประมาณ สิบหก กรัมเลยค่ะ เขาสามารถช่วยพวกลดไขมันในเลือดได้ด้วยนะคะ แล้วก็เสริมสุขภาพหัวใจลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะ ยังไงนะคะ เพื่อนๆเนี่ยลองไปทำทานกันดูนะ แต่ที่จะดีที่สุดเลย ลองเปลี่ยนจากน้ำตาลมาเป็นผงหญ้าหวานนะคะ เพราะว่าจะมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากขึ้นเลยค่ะเพราะถ้าเรากินของมีประโยชน์แต่ใส่น้ำตาลลงไปก็ให้โทษนะคะ
เสร็จแล้วนี่คือเมนูถั่วเขียว ต้มขิง ใส่หญ้าหวาน เพื่อนๆดูแล้ว น่าทานไหมคะ ลองมาทานดูกับเกิ้ลไหม อร่อยมากๆ แล้วหวังว่าหม้อนี้ค่ะ แป๊บเดียวหมดแน่นอนค่ะ เพราะเกิ้ลเป็นคนที่ชอบเมนูนี้มากๆเลย ก็คิดว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ ก็คงเป็นคนที่ทำถั่วเขียวต้มน้ำตาลอยู่แล้ว แต่ลองมาใส่หญ้าหวานเหมือนเกิ้ลดูนะ อย่างน้อยๆค่ะ เราได้ดูแลสุขภาพ เพราะหญ้าหวานเป็นความหวานที่ไม่ทำร้ายสุขภาพเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เกิ้ลขอไปกินถั่วเขียวต้มขิงใส่หญ้าหวานก่อนนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จะเป็นอะไรนั้นไปติดตามนะคะ และสำหรับวันนี้ถ้าสมมุติว่ามันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ดิ้งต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 ิ้ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อืม บ๊ายบายค่ะ